ขอสวัสดีพี่น้องท่านนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับในเช้าวันนี้ที่ เราได้ มานมัสการพระเจ้าด้วยกัน และก็หนุนใจซึ่งกันและกันสำหรับในการทำงานรับใช้พระเจ้านะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับโอกาส และก็ช่วงเวลาที่ดีที่ เราได้ใช้ช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นด้วยการนมัสการพระเจ้าในแต่ละวัน เราเชื่อว่าเมื่อเราให้เกียรติถวายเกียรติแด่พระเจ้าสำหรับในชีวิตของเราแล้วสิ่งที่ จะดำเนินต่อไปในชีวิตของเราวันนี้และต่อไปทุกๆวันพระเจ้าจะนำและอวยพรในสิ่งที่เราได้ทำนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้า ที่ได้มาหนุนใจทุกท่านนะครับ เมื่อเดือนเดือนที่ผ่านมานะครับ มี ผมได้มีโอกาสได้ไป แข่งฟุตบอลนะครับ ซึ่ง ผมเนี่ยตั้งแต่ตอนตอนเด็กๆเนี่ยผมชอบเตะบอลมากเลยนะครับผมชอบเป็นชีวิตจิตใจเลยแล้วก็ ที่บ้านเนี่ยจะ ไม่ค่อยมีลูกฟุตบอลเท่าไหร่นะครับแต่เมื่อเวลาที่ไม่มีเราก็จะเด็ดลูกส้มโอครับมาเตะกัน ครับแล้วก็เล่นกันในหมู่บ้านด้วยกัน แล้วก็จะรู้สึกว่าเล่นตั้งแต่ลูกส้มส้มโอแข็งๆนะฮะจนกลายเป็นนิ่มๆและนิ่มเมื่อไหร่เนี่ยโหเราจะชอบมาเลยเตะแรงมานะครับแล้ว หลายครั้งที่เราโดน โดนโดนว่าเพราะว่าเราไปเด็ดลูกส้มโอจากต้นที่พ่อแม่ที่เขาปลูกไว้นะครับ เราก็จะซนๆนิดนึงตอนเด็กๆแล้ว สิ่งที่ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้ลูกบอลมาลูกหนึ่งมันเป็นความรู้สึกดีมากเลยเตะลูกบอลใหม่ความรู้สึกสนุกแล้วก็ อยากจะไปเล่นอีกในทุกๆวันนะครับรอคอยจะได้เล่น เมื่อเดือนที่ผ่านเมื่อประมาณ สองสามเดือนที่แล้วนะครับพอดีว่าอาจารย์ท่านหนึ่งเขาอยากจะให้ผมเนี่ย ได้มีโอกาสเขามาถามว่าผมเตะบอล ได้ไหมมาผมผมก็โอ้ผมชอบเตะบอลมากแล้วก็ จะให้ไปช่วยเตะบอลหน่อยนะครับ ตอนแรกก็ ก็บอกไปนิดนึงว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ฟิตนะครับในในการได้ฝึกซ้อม แล้วก็ เขาก็สรุปก็คือ เขาก็มาได้ได้วันนั้นผอ.ก็ถามนะครับว่า อาจารย์พร้อมไหมอาจารย์ <laughs> ไม่ใช่อาจารย์ไหวไหมนะครับ ผมตอบไปทันทีว่า ไหวครับอาจารย์นะครับแล้วก็ด้วยความรู้สึกอยากจะเตะบอลอยากจะเล่นบอลนะครับ แล้วก็ พอพอกลับไปนั่งคิดแล้วก็รู้สึกว่าเออเราตอบเร็วไปไหม <laughs> แล้วกับสิ่งที่เราได้รับคำถามมาเพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยประมาณสัก ก่อนโควิดนิดนึงนะครับ แล้วก็จนถึงโควิดหลังโควิดเราก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับแล้วก็ก่อนหน้านู้นอาจจะมีเล่นบ้างตั้งแต่แต่งงานเนี่ยเล่นน้อยลงมากก็ไม่ค่อยได้เล่นเลย แล้วสิ่งที่ เกิดขึ้นตามมาก็คือ เราต้องกลับมาฟิต กลับมาพร้อมอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะลงสนามแข่งจริงๆอันนี้คือการแข่งขันจริงๆไม่ใช่แบบไปออกกำลังกายเล่นๆดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมต้องกลับมาฝึกตัวเองให้มัน ฟิตให้ได้ กลับไปวิ่งวันแรกนะครับโอ้โหผมมันมันเจ็บไปทั้งตัวเลย แล้ว อาทิตย์แรกเนี่ยผมรู้สึกมันเจ็บปวดมากมันเมื่อยล้ามันไม่ไหวนะครับผมเกือบจะตัดสินใจที่อยากจะโทรหาอาจารย์ที่ที่มาเชิญผมไปเตะบอกว่า อาจารย์ผมไม่ไหวแล้วตัดสินใจหลายครั้งความความรู้สึกนั้นมันเกิดขึ้น แต่สิ่งที่อยู่ภายในลึกๆว่าเออเรา เราไม่ได้ทำเพื่อ การแข่งขันอย่างเดียวแต่การได้ฝึกกลับมาอีกครั้งหนึ่งที่จะออกกำลังกายที่จะฝึกได้ให้ตัวเองได้ ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วย ผมก็เลยได้ได้วิ่งในทุกๆวันนะครับพยายามให้มันเป็นวินัยที่ต้องฝึกในทุกๆวัน ทุกๆเย็นนะครับบางทีก็หลังจาก ลูก นอนแล้วผมก็ไปวิ่งนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับก็ใกล้จะถึงเวลาที่จะต้องเตะจริง ผมรู้สึกขอบคุณพระเจ้ามากเลยที่ ที่มีโอกาสครั้งนี้แล้วได้กลับมาแล้วได้ฝึก ฝึกความมีวินัยอีกครั้งหนึ่ง ซึ่ง หลายครั้งที่ไม่อยากจะทำต่อแล้วก็อยากหลายครั้งที่อยากจะรู้สึกว่าอยากจะหยุดแล้วแต่ว่าในความเหนื่อยล้าในความเจ็บปวดร่างกายนั้นเราก็ยัง มีวินัยที่จะต้องฝึกตัวเองจนสุดท้ายเราก็ได้ไปแข่ง ไม่ว่าจะตกรอบแต่ว่าเราก็ได้ลงแข่งแล้วก็ได้รู้สึกความภาคภูมิใจที่เราได้ทำหน้าที่ของเราตรงนั้นให้ดีที่สุดแล้วก็ สิ่งที่ได้จากการที่ ได้กลับไปเล่นครั้งนั้นก็คือสุขภาพของตัวเองที่ ที่ดีขึ้น นะครับ แม้กระทั่งน้ำหนักเราลงเกือบเกือบสิบเกือบสิบโลนะครับแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราเพราะว่ารู้สึกมีไขมันเยอะมากเลยตอนตอนที่เราไม่ได้ออกกำลังกายช่วงที่ผ่านมา แต่ก็เราได้เห็นถึงอย่างคือเมื่อก่อนเนี่ยผมเมื่อชอบความเป็น นักกีฬาเนี่ย เมื่อเรา เราได้เห็น เราได้ดูแล้วก็ได้ เห็นหลายๆคนที่เล่นในสนามเมื่อความเป็นมืออาชีพเนี่ยเราก็อยากจะเป็นคนคนหนึ่งที่มีโอกาสได้เล่นลงเล่นในสนาม แต่การที่จะได้เล่น อยู่ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดไว้อยู่ก็ไปเล่นได้ไม่ใช่อย่างนั้น แต่มันต้องมีการฝึกฝนมีการมีวินัยต่ออา อาชีพที่เรากำลังจะทำหน้าที่ที่เรากำลังจะทำเพื่อที่จะทำออกมาได้อย่างดีที่สุดแล้วก็ได้อย่าง ความเป็นมืออาชีพที่สุดนะครับดังนั้น การทำงานของเราหรือว่าการใช้ชีวิตของที่เราเราทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เรา ทำงานด้วยความ เอ่อเขาเรียกว่า เป็น มืออาชีพหรือว่าเราทำเพื่ออาชีพของเราเองนะครับนี่ก็อาจจะเป็นมีความแตกต่างกันถ้าเราทำเพื่ออาชีพเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูตัวเองก็จะผ่านไปในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปี นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ มีอะไรเปลี่ยนแปลงที่มากมายที่เกิดขึ้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามี บางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นเราทำเพื่อความเป็นมืออาชีพเราจะได้รู้เราจะได้เข้าใจเราจะได้มีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงได้พัฒนาอะไรบางสิ่งบางอย่างผมเชื่อว่ามากกว่าคำว่าการทำด้วยเพื่ออาชีพเลี้ยงดูตัวเองนะครับเพราะว่า ความเป็นมืออาชีพนั้นจะทำให้เราได้เรียนรู้ แล้วก็ทำให้เราได้มีโอกาสได้พัฒนาในสิ่งต่างๆที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้น นะครับ ดังนั้น วันนี้ในหัวข้อที่อยากจะมาหนุนใจก็เชื่อว่า ในชีวิตของเราเอง ก็คงได้ทำงานในทุกวันนี้ในอาชีพของเราที่เราได้ทำ ไม่ว่าจะเป็นการงาน ที่เราทำอยู่นั้น จะอยู่ในส่วนใดของโรงพยาบาลเราก็มีการ พัฒนามีการเปลี่ยนแปลงสู่ความเป็นมืออาชีพในทุกๆวัน เพื่อที่จะ พัฒนาในตัวเราเองแล้วก็งานของเรารวมถึงองค์กรที่จะ มั่นคงแล้วก็ มีมาตรฐานที่ดีสำหรับใน ความเป็นมืออาชีพในการดูแลรักษาที่โรงพยาบาลแห่งนี้ใช่ไหมครับดังนั้น การทำงานที่เป็นมืออาชีพนะครับผมคิดว่าสาม จริงๆผมมีคลิปวิดีโอแต่ว่าเปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ก็ จะมีอธิบายให้คร่าวๆนะครับระหว่าง จะมี คนสองคนนะครับอายุที่ต่างกัน เป็นวัย กลางคนคนหนึ่งแล้วก็วัยสูงวัยคนหนึ่งแล้วก็ยืนอยู่บนท่อนไม้ที่มีน้ำ แล้ว ทั้งสองคนเนี่ย ก็ คือแข่งขันกันถ้าใครตกลงในน้ำก่อนเนี่ยก็จะเป็นผู้แพ้ และคนที่เป็นยังหนุ่มอยู่นะครับ ก็รู้สึกว่า ยังไงก็ชนะแน่นอนเพราะว่าคนนี้อายุมากแล้ว พยายามหาวิธีการหลอกล่อหรือว่าเทคนิคอะไรต่างๆที่เขาทำได้เพื่อที่จะทำให้ คนที่สูงอายุคนนี้ตกจากท่อนไม้ แต่เนื่องด้วยความเป็น มืออาชีพและประสบการณ์ที่มีจะไม่สามารถทำให้เขาตกได้ จนสุดท้าย วัยหนุ่มคนนี้ที่มั่นใจว่าตัวเองเป็นคนเก่งดีกว่า พร้อมกว่าสุดท้ายก็ตกลงไปจาก ขอนไม้นั้นนั้นก่อน ดังนั้นเนี่ย สิ่งแรกเลยนะครับที่ ความเป็นมืออาชีพเนี่ยผมคิดว่า สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งคือ เห็นคุณค่าของประสบการณ์ นะครับประการแรกก็คือเห็นคุณค่าของประสบการณ์ที่ผ่านมา ทุกสิ่งที่ผ่านมาในชีวิตของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น สิ่งที่ดีหรือไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือความล้มเหลวในชีวิตของเรา ทุกอย่างจะมีคุณค่า เสมอถ้าเรามองสิ่งนั้นเป็นประสบการณ์ที่จะเรียนรู้ นะครับ ดังนั้นวันนี้ไม่ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะที่จะล้มเหลวหรือจะประสบความสำเร็จ ขอให้เราได้ คิดถึงประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตของเรา ที่เราเคย ถ้าเราหากว่าเราล้มเหลวอยู่เราก็ต้อง คิดว่าวันหนึ่งเราก็ต้องมีประสบการณ์แบบนี้เกิดขึ้นและสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือเมื่อวันหนึ่งก็ต้องผ่านไปและสิ่งที่มาผ่านไปเหล่านั้นน่ะ เราก็จะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับในเวลาผ่านไป ดังนั้นอย่าให้ คุณค่าที่ผ่านทางประสบการณ์เนี่ยมันสูญเปล่าไป แต่ขอให้ประสบการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตของเรา เป็นเหมือนต้นทุนชีวิตของเราเป็นเหมือนบทเรียนเป็นเหมือน สิ่งที่เราจะเข้าใจเรียนรู้จากสิ่งต่างๆในโลกใบนี้มากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะด้วยเนื้องานไม่ว่าจะด้วย เรื่องผู้คนที่เราได้เจอ หรือการใช้ชีวิตด้วยกันนะครับอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นนะแต่ว่าเมื่อเรามีโอกาสได้ ใช้ชีวิต ที่เราจะเรียนรู้จากสิ่งเหล่านั้นให้เสริมสร้างเราให้เป็นประสบการณ์ที่ที่เกิดเป็นพรในชีวิตของเรา ก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่มีคุณค่าเสมอนะครับ อย่างที่สองนะครับ ที่ เราจะ มีความเป็นมืออาชีพได้นะครับเราสร้าง ต้องมีผลงานทั้งภายในและภายนอกนะครับความเป็นมืออาชีพจำเป็นที่จะต้องมีผลสร้างผลงานทั้งภายในและภายนอก ภายนอกเราทำได้เต็มที่เรามีมาตรฐานที่เราต้องทำ ตามอย่างที่เขากำหนดไว้ แต่สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือภายใน นะครับความเป็นมืออาชีพนะครับ ไม่จำเป็นเออไม่ใช่เรามีภายนอกภายนอกที่พร้อมแต่ว่าภายในที่มันจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่พร้อมหรือว่าเราพ่ายแพ้เกิดขึ้น นะครับ ดังนั้น การที่ รับมือกับสภาวะต่างๆไม่ว่าจะด้วยอารมณ์และความรู้สึก ต่อสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น มาคือ การมีวุฒิภาวะใช่ไหมครับที่เราเคยได้ยินว่าเอออะไรคนนี้มีวุฒิภาวะในความเป็นเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆนั่นคือ การที่ สร้างผลงานทั้งภายในด้วยที่ที่เกิดให้เป็นพรให้กับคนอื่นเราเคยไป ทานร้านอาหารที่หรูๆหรือว่าร้านอาหาร ที่ดีๆก็จะมีถ้าเวลาที่ลูกค้าลูกค้าเนี่ยเจอปัญหา นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เอ่อไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเชฟก็ตามที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นเขาก็จะเข้ามาไม่ได้ตอบโต้ด้วยภาพของ ต่อสู้เพื่อที่ชัยชนะ กลับมา แต่เขายอมรับบางครั้งแม้กระทั่งเขาไม่ผิดก็ตามเขายอมรับด้วยท่าทีที่ ความเป็นวุฒิภาวะที่เกิดขึ้น นะครับดังนั้นการควบคุมอารมณ์และวุฒิภาวะที่อยู่ภายในผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรา มีความเป็นมืออาชีพสำหรับในการทำงานด้วยนะครับดังนั้น เราได้เห็นว่าชีวิตของเราเองหลายๆครั้งเราก็เผชิญกับสถานการณ์ที่มันร้ายแรงที่เกิดขึ้นหรืออาจจะเกิด กระทันหันที่เราต้องควบคุมทั้งภายนอกและภายในอารมณ์ของเรา ดังนั้นสิ่งที่จำเป็นอย่างหนึ่งคือเรา หากว่าเรามีโอกาสได้เรียนรู้และเข้มแข็งขึ้นในทั้งด้านภายนอกและภายในของเราก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเองความมีความเป็นมืออาชีพสำหรับในการทำงาน นะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับก็คือการ ต่อ พัฒนาต่อยอด อย่าอย่าหยุดนิ่งนะครับ เพราะว่า ทุกวันนี้ การเป็นมืออาชีพเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันสิ้นสุดตรงไหนเพราะว่ามีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เพิ่มมากขึ้นทุกๆวันแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นการที่เราจะ ต่อยอดและพัฒนาจากงานที่เรามีอยู่มันเป็นสิ่งที่ จะพัฒนาความเป็นมืออาชีพที่ดีมากแล้วก็สร้างเราให้เป็น นักทำงานอย่างมืออาชีพที่ที่ดีมากในยุคปัจจุบันแล้วก็พัฒนาอย่างรวดเร็วด้วยถ้าคนไหนที่มีความไวมีความว่องไวในเรื่องต่างๆสถานการณ์ต่างๆปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ดีก็จะสามารถเรียนรู้แล้วก็ สร้างความเป็นมืออาชีพได้อย่างว่องไวรวดเร็วนะครับดังนั้น เมื่อเราเจอกับสถานการณ์แบบนี้ขอให้เรามีโอกาส ได้เรียนรู้แล้วก็จริงๆความเป็นมืออาชีพมืออาชีพเนี่ยไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นของเราได้ทุกคนนะครับดังนั้นเราสามารถเราทุกคนสามารถเป็นทำงานในความเป็นมืออาชีพได้ นะพระคัมภีร์ตอนที่ได้เอามาในวันนี้เป็นพระคัมภีร์ที่อยากจะให้เรามี mindset มีทัศนคติที่เหมือนอย่างที่ พระคำพระคำตอนนี้ได้กล่าวไว้นะครับ ได้บอกไว้ ว่าไม่ว่าท่านจะทำสิ่งใดก็จงทำด้วยความเต็มใจ เหมือนกระทำถวายแด่องค์พระเจ้าไม่เหมือนกระทำแก่มนุษย์ สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้เห็นภาพนี้ก็คือ การที่สมมุติว่า โรงพยาบาลของเราจะมี การ ไปทำหน้าที่ของเราในการที่ ถวายแด่ พระมหากษัตริย์หรือในหลวง เราคงเลือกคนที่เป็นมืออาชีพที่ดีที่สุดสำหรับในการที่จะเดินทางไปและและก็ทำหน้าที่ตรงนั้นได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็ความเป็นมืออาชีพที่สุดไม่ว่าด้าน ร่างกายหรือจิตใจก็ตาม นะครับแต่ว่าพระคัมภีร์ตอนนี้ก็ได้บอกกับเราไว้ว่า ไม่ว่าท่านจะทำสิ่งใดก็ทำด้วยความเต็มใจเหมือนกับทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า เราทำงานอยู่ตรงนี้สิ่งที่สำคัญนั่นคือเราทำงานของพระเจ้า งานของเรา ถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงพระชนม์อยู่ผู้ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ ดังนั้นท่าทีและ การทำงานของเรา mindset ของเราคือถ้าเราทำเพื่อถวายเกียรติแด่องค์พระเจ้า เราทุกคนจะมีความเป็นมืออาชีพที่มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงเรียนรู้และพร้อมสำหรับในเหตุการณ์สถานการณ์ต่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราผมเชื่อพระเจ้าจะอวยพรสำหรับในชีวิตการงานของเราวันนี้และต่อไปทุกวันที่เราจะมีโอกาสได้เรียนรู้และเข้าใจมากขึ้นมากขึ้นสำหรับในสิ่งที่เราได้ทำสู่ความ เป็นมืออาชีพที่พระเจ้าพอพระทัยและพระเจ้าจะอวยพรในชีวิตของเราให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงโปรดนำชีวิตของเราทั้งหลายสำหรับในการ รับใช้พระองค์ตลอดเวลาที่ผ่านมาขอบคุณพระเจ้าที่ทรงเลือกเราและนำชีวิตของเราทั้งหลายให้ได้มารับใช้พระองค์ในหน้าที่การงานในวิชาชีพที่พระเจ้าทรงโปรดอวยพรให้เรามีความรู้ความสามารถ ให้เราเชื่อมั่นมากกว่านั้นอีกว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ที่นี่และทรงอยู่กับเราเสมอในหน้าที่การงานและขอพระเจ้าอวยพรหากว่ามีเรื่องใดสิ่งใดที่เราควรจะเรียนรู้เปลี่ยนแปลงพัฒนาเติบโตขึ้นทั้งด้านร่างกายและจิตใจภายนอกภายในที่พระเจ้าจะอวยพรให้เราได้เติบโตเข้มแข็งขึ้นสู่ความเป็นมืออาชีพที่แท้จริงที่พระเจ้าพอพระทัยและเราจะรับใช้พระเจ้า อย่างเต็มที่ต่อไปที่พระเจ้าจะทรงนำเราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสำหรับในเช้าวันนี้และขอพระเจ้าอวยพรเราทั้งหลายทุกคนในการทำงาน ในวันนี้และทุกๆวันที่เราจะมีความสุขอธิษฐานด้วยกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับ พระเจ้าเป็นความรัก พระเจ้าใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวง เปรียบหัวน้ำ กระแสชน ฟองลา ด วกมล ปุถุชน คนราคี อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ